เคยสงสัยไหมว่าทำไมการกระทำที่ไม่สุภาพ หรือไม่ให้ความเคารพต่อเจ้าป่าเจ้าเขา เช่น การพูดจาหยาบคาย การท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการกระทำที่ไม่เหมาะสมในป่า อาจนำมาซึ่งสิ่งไม่ดี สวัสดีครับ ขออนุญาตเล่าเรื่องสั้นๆ ให้ฟัง เรื่องเจ้าป่าเจ้าเขา
มีเรื่องเล่าหนึ่งจากภาคเหนือที่ผมได้ยินมาตั้งแต่สมัยยังเด็ก เรื่องของเขาลูกหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเรียกชื่อเต็มๆ พวกชาวบ้านจะเรียกมันแค่สั้นๆ ว่าเขาพิฆาต เขาลูกนี้ไม่ได้มีแต่ต้นไม้ แต่เต็มไปด้วยเรื่องลึกลับ ใครที่เดินขึ้นไป ไม่ใช่ทุกคนที่ได้กลับลงมา และคนที่รอดก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย ตอนนั้นผมเป็นครูอยู่โรงเรียนมัธยมปลายในจังหวัดเชียงใหม่ ได้รู้จักกับชายคนหนึ่งชื่อครูเดชา เขาเป็นครูภูมิศาสตร์ที่สนใจเรื่องป่าเขา วัฒนธรรมโบราณ เขาบอกผมว่า เขาอยากจะขึ้นเขาพิฆาต เพื่อสำรวจหาหลักฐานของอารยธรรมที่หายสาบสูญ
ผมห้ามเขาแล้ว แต่เขาไม่ฟัง ในวันนั้น ครูเดชาไม่ได้ไปคนเดียวครับ เขาพาทีมนักสำรวจอีกสี่คนไปด้วย มีนักศึกษาสาวชื่อนิด ผู้ช่วยวิจัย เอกกับยศเป็นชายหนุ่มที่เคยเป็นลูกศิษย์ของครู ส่วนอีกคนเป็นเพื่อนครูเดชาชื่อสมปอง รวมทั้งหมดห้าคน เดินเท้าเข้าป่าเขาพิฆาต พวกเขาใช้เวลาเกือบสองวัน เดินลึกเข้าไป ป่าที่ว่ารก มันเงียบจนผิดปกติครับ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงสัตว์เลยสักตัว เหมือนทุกอย่างมันเฝ้ามองอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ คืนแรก ขณะกางเต็นท์ริมลำห้วย พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง ไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงคน แต่มันเป็นเสียงเหมือนผู้หญิงหัวเราะเบาๆอยู่ในป่า ตอนแรกทุกคนคิดว่าอาจจะหูแว่ว แต่ในคืนนั้น นิดบอกว่าเธอฝันเห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่ง สวมเสื้อผ้าแบบชาวบ้านโบราณ นั่งยิ้มอยู่ปลายเท้า มือของหญิงคนนั้น เล็บยาวและดำสนิท เธอกำลังพูดอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ออกเลย เมื่อตื่นขึ้นมาในเช้า ถุงน้ำของนิดหายไป และพบรอยเท้าเปล่าขนาดเล็กเรียงเป็นทาง เดินวนรอบเต็นท์ของพวกเขาทั้งคืน วันที่สามของการเดินทาง พวกเขาเริ่มเข้าใกล้ใจกลางของเขาพิฆาต ป่าที่เคยมีแสงลอดผ่าน เริ่มมืดทึบลงอย่างผิดธรรมชาติ ไม่มีแดด ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจของธรรมชาติ เหมือนป่าทั้งผืน หยุดนิ่ง จนกระทั่งพวกเขาเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง เหมือนสูงใหญ่เกินกว่าต้นไหนๆที่เคยเห็น ลำต้นมีลวดลายคล้ายเชือกที่พันแน่น เหมือนมีคนเอาเชือกฟางผูกไว้รอบๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่โคนต้น มีกระถางดินเก่าๆวางอยู่ ข้างในเต็มไปด้วยของดำๆเหมือนเส้นผมมนุษย์ ครูเดชาขอให้ทุกคนหยุด ไม่ให้แตะต้องอะไร เขาบอกว่าอาจเป็นเครื่องบูชาทางวิญญาณของชาวบ้านยุคก่อน แต่เอก เด็กหนุ่มหัวร้อนกลับไม่สนใจคำเตือน เขาหัวเราะและพูดว่า ของพังนี้ไม่ขลังหรอกครู แล้วก็เดินเข้าไปเฉือนเอาเปลือกไม้จากต้นนั้นออกมาใส่กระเป๋า วันที่สี่ของการเดินทาง กลิ่นในป่าเริ่มเปลี่ยน มันเหม็นเหมือนของเน่าหมักหมม เส้นทางที่ควรจะเป็นแค่ดินกับหญ้า เริ่มเต็มไปด้วยโคลนเหนียว ยิ่งเดินก็เหมือนถูกดูดเข้าไป จนในที่สุด พวกเขาก็มาถึงสิ่งที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ สิ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่าศาลเจ้ากลางเขา มันเป็นศาลไม้เก่าทรุดโทรมตั้งอยู่กลางลานหิน ที่เงียบเกินจะเชื่อว่าอยู่กลางป่า ต้นไม้รอบๆไม่มีสักใบ ทั้งที่พื้นที่รอบนั้นควรเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ ภายในศาลมีแท่นหิน วางสิ่งของบางอย่างที่ทำให้ทุกคนขนลุก มันคือรูปสลักครึ่งคนครึ่งเสือ มีเล็บยาวโค้ง ตาโปนโบ ไม่มีตาขาว ตรงหน้าอกมีรอยกรีดลึก นิดเป็นคนแรกที่เดินเข้าไปใกล้รูปนั้น เธอบอกว่าเหมือนมันกำลังหายใจ และในขณะเดียวกัน ก็มีเสียงคล้ายเสียงกระดูกแห้งเสียดสีกันเบาๆดังขึ้นจากใต้ผืน ทันใดนั้น เอกก็ทรุดลงกับผืน เขาอาเจียนเป็นของดำๆ แล้วเรื่องกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง เสียงที่ออกจากปากเอกไม่ใช่เสียงเขา มันเหมือนเสียงคนแก่ที่หอบกระชากพูด และพูดเพียงคำเดียวซ้ำๆว่า มือ มือ สังเวย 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 ครูเดชาพยายามลากเอกออกมา สมปองและยศช่วยกันพาเขาไปนอนข้างนอกศาล คืนนั้น พวกเขาไม่พูดอะไรกันเลย ไม่มีใครหลับแม้แต่คนเดียว และในตอนรุ่งเช้า นิดหายตัวไป
เมื่อพบว่านิดหายไป ทั้งสี่คนที่เหลือก็รีบออกตามหา เขาเรียกชื่อเธอตลอดทั้งเช้า เดินวนไปรอบศาลแต่ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีรอยเท้า ไม่มีสิ่งใดบ่งบอกว่าเธอเดินจากไปเอง กระทั่งช่วงบ่าย ยศบังเอิญไปเจอทางเดินแปลกๆที่ไม่มีในแผนที่ เป็นทางเดินหินโบราณ ปูเรียงเป็นแนวยาวพาไปสู่หน้าผาสูง ที่ปลายสุดของทางเดิน มีถ้ำที่ปากถ้ำคล้ายถูกกัดแทะจนแหว่งเหมือนเขี้ยวสัตว์ ทั้งสี่คนลังเล แต่สุดท้าย ครูเดชาก็ตัดสินใจพาเข้าไป เพราะเสียงบางอย่างในนั้น เหมือนเสียงนิดกำลังร้องไห้เบาๆ ถ้ำข้างใน ทั้งเย็น ทั้งแฉะ ผนังมีสัญลักษณ์แปลกๆ คล้ายอักษรโบราณ และตรงกลางถ้ำพวกเขาเห็น เงานั่งหันหลังอยู่ หัวเต็มไปด้วยเส้นผมยุ่งเหยิง มีบางอย่างยาวโผล่ออกมาจากข้างตัว สมปองเรียกชื่อเธอ และมันก็หันหน้ากลับมาช้าๆ
ไม่ใช่หน้านิด ดวงตาสองข้างขาวโพลนเหมือนถูกควักออก ผิวหน้าสีซีดคล้ำขึ้นรอยแตกลึก มุมปากยิ้มกว้างถึงใบหู มือสองข้างกลายเป็นกรงเล็บยาว เหมือนสัตว์กินเนื้อ มันยิ้มแล้วกระโจนใส่สมปองด้วยเสียงคำราม ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ยศวิ่งหนีออกไปโดยไม่หันกลับ เอกนั่งนิ่งเหมือนถูกสะกด ครูเดชาลากเอกออกมาได้ทัน แต่สมปองไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย เสียงคำรามตามมาถึงหน้าถ้ำก่อนเงียบไปในพริบตา และเมื่อหันกลับไป เงานั้นก็หายไปเหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย
หลังจากเหตุการณ์ในถ้ำครูเดชากับยศเหลือเพียงสองคน เอกยังคงนั่งนิ่ง พูดอะไรไม่ได้อีก เขาเอาแต่มองพื้นบ่นครึมคำคำเดิมซ้ำๆว่า ไม่ใช่คน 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 เช้าวันถัดมา ครูเดชาตัดสินใจพาเอกเดินกลับออกจากป่า แต่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน เส้นทางที่เคยเดินมาหายไป เข็มทิศหมุนมั่ว แผนที่ใช้ไม่ได้ และดูเหมือนป่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุกครั้งที่พวกเขาเดิน เหมือนกำลังเดินวนอยู่ที่เดิม เสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิงคนนั้น ดังอยู่ทุกมุม แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย คืนนั้นเป็นคืนเดือนเพ็ญ ท้องฟ้าไร้ดาว ลมในป่ากลายเป็นพายุ ใบไม้กระพือ เสียงสัตว์ป่าหอนโหย และเสียงกลองก็ดังขึ้นราวกับมีคนทำพิธีสังเวยอยู่กลางใจป่า เอกเริ่มหัวเราะเสียงแหลมไม่หยุด ดวงตาของเขาเริ่มกลายเป็นสีเทาเข้ม มือเริ่มบิดเบี้ยว เส้นเลือดปูดชัด ครูเดชามองเห็นบางอย่าง บางอย่างกำลังเข้าสิงเอก แต่ยังไม่ทันทำอะไร ร่างของนิดในสภาพเดิมกับที่เห็นในถ้ำก็ค่อยๆเดินออกมาจากเงามืดของป่า เธอเดินเข้ามาใกล้ เอกก็กรีดร้องออกมา แล้วร่างเขาก็หยุดหายใจไปทันที จากนั้น เอกลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ของเขา มันเรืองแสงเหมือนดวงตาสัตว์ เขาเงยหน้าขึ้นคำราม และเสียงที่ออกจากปากของเขา คือเสียงเดียวกันในศาล เสียงของเจ้าเขา เสียงของมันพูดชัดเจนครั้งแรกว่า ร่างได้แล้ว ป่าจะไม่ตาย ทันใดนั้น ไฟป่าก็เริ่มลุกท่วม ครูเดชาตัดสินใจสุดท้าย จุดไฟเผาศาลเจ้ากลางเขา หวังจะตัดวงจรคำสาปทั้งหมด เขาขว้างน้ำมัน จุดไฟ และทุกอย่างลุกไหม้ แสงไฟสะท้อนกับเงา เขาเห็นเงาร่างเจ้าป่าขนาดใหญ่ สูงเกือบสามเมตร กำลังก้าวออกมาจากศาลทีละก้าว ทีละก้าว ภาพสุดท้ายที่ครูเดชาเห็น คือมันหันมามองเขา ดวงตาวาววับเป็นสีแดง ก่อนที่ไฟจะเผาทุกอย่าง มอดดับลง หลายเดือนต่อมา มีรายงานว่า ทีมสำรวจของครูเดชาหายสาบสูญ ไม่พบร่องรอย ไม่มีหลักฐาน ไม่มีศพ มีเพียงศาลเจ้าที่ถูกไฟไหม้ กับรอยเท้าขนาดใหญ่ลากยาวออกจากศาลไปทางทิศเหนือ และชาวบ้านก็เริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงคำรามลึก เสียงฝีเท้าหนับ เสียงคนหัวเราะในป่า ทุกคืนวันพระจันทร์เต็มดวง ป่าบนเขาพิฆาตจะส่งเสียงเรียกใครบางคน เพราะเจ้าป่าเจ้าเขากลับมาเกิดใหม่แล้ว